ต้องอย่างนี้พี่ตีต้องอย่างนี้ เค โอ พี่ เยี่ยม
เราไม่ยอมรับอ่ะแล้วสมมติไม่ยอมรับอ่ะ มันขอโทษเลยอ่ะ
ขานี้พี่ แค่นี้
เจ็บจริงๆ
แต่เปล่าดีกว่า
เจ็บจริงๆเหรอ
และ พี่ เตะขาพี่เออ พี่ ระวังระวังเห็นไหมเห็นไหมโดนคอนะสำออยมันก็ได้นะพี่
พี่ตีสำออยโชว์หน่อยดิ
ตีสำออย
ผมอยากเห็นพี่สำออยอ่ะ ชอบเสียงเนี่ยขอเสียงอย่างนั้นอีกชอบ ลุกได้เลย
ต่อยหน้าก็ฟ้องได้พี่ ต่อยหน้าฟ้องได้เลยพี่
เอ้ย
ผมมาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ก็เต็มไป
เฮ้ยใช่ใช่พี่ใช่อะไร
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
มาเฮ้ย
ต่อยต่อยเอา
เอ้ย
พี่ตีชกมาเสียแต้มเลย หมัดหนึ่งนิ้วอ่ะพี่หมัดหนึ่งนิ้ว หมัดหนึ่งนิ้วมาเลยพี่ต่อดิต่อตีต่อ
เขายอมแล้วอ่ะ
ตียังเลย
ต่อดิตี
หมดยังเนี่ยคนยิงยังจะหืนเอ้ย เอ้ย พี่ตีทำไมไม่เข้าหัว